เรากลัวไหมคะว่าเอ้ยวันนี้เราจะมาถึงจุดที่โดนโดนใครบีบให้เราจนกระทั่งเราไม่สามารถที่จะไปบุกเขาได้
ไม่กลัวครับ
อืม
ปัจจุบันมีความเป็นเอกภาพ พอสมควรเลยครับที่เราจะดำเนินเกมตามสิ่งที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้คือ
ค่ะ
ที่เสธบได้บอกไปว่าสิ้นสภาพ
ค่ะ
ไปอีกนานชั่วลูกชั่วหลาน
อืม แล้วมีความกังวลไหมคะที่ตอนนี้เขาใช้ทหารรับจ้างมาแบบมืออาชีพมากเลยพอเห็นบอกว่ามีมีเห็นร่างขาวๆผมทองทองแถวบางปราสาท เออรูปแบบการสู้รบอ่า
ภาษาคณา
รูปแบบการสู้รบเปลี่ยนไหมคะ
ไม่ได้กังวลครับแต่ก็ไม่ประมาทอย่างที่พี่ตู่ได้พูดว่าเราอย่าประมาท ไม่ไม่เคยประมาทและไม่เคยนำสิ่งที่อยู่ภาวะแวดล้อมให้มาเป็นอุปสรรคต่อการวางแผนตัดสินใจหรือการปฏิบัติหน้าแนว เรายังคงอยู่ในหลักการนะครับไม่ว่าจะเป็นความคาดหวังของพี่น้องประชาชน
อืม
ต่างๆเหล่านี้เป็นผลกระทบทางใจจริงเพราะมันเป็นมนุษย์นะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราอยู่บนหลักการนะครับเพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่พิสูจน์ได้อีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
ความสูญเสียของกำลังในแนวหน้าในวันนี้เนี่ย
อืม
เมื่อเทียบกับที่พี่ตู่พูดว่าโอ้โหเขามาเยอะมากจะมีผิวขาวจมูกโด่ง
อืม
อาวุธที่ไม่เคยเห็นมาก่อนก็พิสูจน์อย่างภาพที่เราเห็น
อืม
ว่าเราสามารถจะ เอาชนะความฝืดในสนามรบเหล่านั้นได้